สวัสดีครับ
ครับ
คลิปนี้ผมจะมาคุยกับพ่อครูปนัดอาจารย์หรืออาจารย์เสี่ย ถึงเครื่องราง วัวธนูยุค 4G 5G
ครับ
จิ๋วแต่แจ๋วเท่าที่เราเห็นอยู่นี่อาจารย์ทำไมเล็กขนาดนี้ครับ
ครับ ที่ทำเล็กนี่ก็คือเพื่อ
นี่นะครับผมจะเอาเหรียญบาทเทียบให้ดูนะครับ
ลูกศิษย์
นี่นะครับ
เพื่ อลูกศิษย์เขาจะไปอัดกรอบพลาสติกหรือว่าเอาไปเลี่ยมเอาไว้พกติดตัว
ครับ ครับผม
อันนี้ถามว่าวิชาวัวธนูเนี่ยวัวธนูนี่ต่างกับควายธนูนะ
ครับ
ควายธนูเนี่ยบางทีเขาใช้เอาไว้ทำร้ายคน
ครับ
ทำร้ายคนหรือว่าหรือเป็นพวกวิชามนต์ดำแต่วัวธนูนี่เขาหมายถึงพระโคสุภราชของพระอิศวร
ครับ ครับ
หรือหมายถึงวัวพระโพธิสัตว์
ครับ
ใช่ไหมอันนี้วัวนี่ก็ว่า คือทางจังหวัดนครปฐมเนี่ย จะเกือบทุกสำนักนะ
ครับ
ก็มีวิชาพวก วัวธนู
ครับ
มีวิชาพวกวัวธนู
ครับผม
วัวธนูเยอะเลยฮะก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียนมาทางสายไหน
ครับ ครับ
อันนี้วัวธนูทั้งนครปฐมนี่ก็มีวัวทางสายหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง
ครับ
อันนั้นวิชาจะเป็นภาษาไปทางลาว
ครับผม
แต่ว่าถ้ามาทาง สาย ดอนยาหอมไปทางนู้นน่ะก็จะเป็นวิชาของ ทางไทยเรา
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็อาจารย์ก็เรียนมาทั้งสายลาวกับสายไทย
ครับผม
แต่ว่าก็จริงๆแล้วผมก็ชอบสายไทยเรามากกว่า
ครับผม
เพราะว่าเราคุ้นเคยกับภาษา
ครับ
คุ้นเคยกับภาษา
ครับ
อันนี้ถามว่า <coughs> มันดีทำไมดีทางโชคลาภ
ครับผม
เขาถือว่าเป็นวัวพระโพธิสัตว์
ครับ
เป็นวัวพระโพธิสัตว์แล้วเป็นวัวทรงพระอิศวรก็ว่าได้
ครับ
เพราะฉะนั้นอธิษฐานอะไรมันก็จะบังเกิดความสำเร็จในด้านโชคลาภอะไรเงี้ยแล้วก็คุ้มครองป้องกันโจรภัย ราชภัยอัคคีภัย
อาจารย์ครับปกติเราจะเห็นวัวพนูทำด้วยดินหรือด้วยผงแต่ทำไมอันนี้เป็นเนื้อโลหะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย สมัยโบราณเนี่ยไอ้เรื่องการหล่อการอะไรมันยังไม่ดี
ไม่เจริญรุ่งเรือง
ยังไม่เจริญรุ่งเรือง
ครับ
ใช่ไหมบางทีเทคโนโลยีไม่ดีหล่อมาเสียหายไม่เต็มตัวมั่งอะไรบางทีเสียมากกว่าครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วว่าวัตถุที่หาได้ง่ายก็คือดิน ไปขุดดินมากดแล้วไปเผาว่าต้นทุนมันก็ถูกดี
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ แล้ว มายุคหลังนี่ก็ การหล่ออะไรมันก็โอเคนะ
สะดวกสบายขึ้น
สะดวกสบายขึ้นเทคโนโลยีแล้วก็วัตถุที่ทำขึ้นมามันก็ไม่เกิดการแตกหักเสียหายแต่ในขณะนั้นในขณะเดียวกันดีของอาจารย์นี่ก็
ครับ
มีอุดผงนะเนี่ย
ครับผม
คือมีเจาะรูไว้ก็อุดผงวิเศษลงไป
ครับ
อุดผงวิเศษลงไปไม่ใช่รอเสร็จแล้วมันแล้วก็เอามาให้บูชา
อาจารย์ครับตัวยันที่ปรากฏบนวัวธนูเนี่ยอาจารย์จะใส่ยันตัวไหนไว้ส่วนใหญ่
มันก็มี หลายตัวด้วยกันมันอยู่ตรงที่ว่าเนื้อโลหะนั้นมันเล็กใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ อย่างที่เห็นเนี่ยอาจารย์ใส่ยันตัวอะไรไว้ครับ
ยันที่เห็นใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ที่เห็นนี่ก็ตัวเทาะแล้วก็มีหน้าเงินหน้าทองซ้ายขวา
ตัวเทาะและณเงินณทองซ้ายขวา
นะครับ
นี่นะครับวัวธนูยุค 4G จิ๋วเลย
เพราะว่าเราต้องการเมตตาโชคลาภ
ครับ
แล้วตัวเทาะนี่ก็อย่างที่เมื่อกี้ก็เคยเกริ่นไว้ว่ามันเป็นอักขระวิเศษตัวที่16คือได้กำลังโสรส
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อาจารย์ครับแต่ก่อนนู้นวัวธนูเก็บไว้อยู่บ้านเดี๋ยวนี้ทำไมคนเลี่ยมมันกันเลี่ยมแขวนกันละ
ก็จริงๆเนี่ยวิชาวัวธนูเนี่ย บางสำนักอย่างทางสายหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เนี่ย
ครับผม
เขามีทำคอกให้เลี้ยง และมีคาถาเปิดคอกปิดคอกและมีคาถาให้หญ้าให้น้ำด้วย
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่วัวธนูอันเนี่ยของเราไม่ต้องเลี้ยงอย่างนั้น
ครับ ครับ
คือเป็นวัวกายสิทธิ์ เป็นกายสิทธิ์
ครับ
คือสำเร็จ ด้วยวิชา เกิดเดินธาตุ
ครับ
เดินธาตุเดินธรรมอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็เรียกเป็นของกายสิทธิ์
ครับ
ครับก็เรียกวัวกายสิทธิ์ครับ
อาจารย์ครับเราต้องเซ่นไหว้ด้วยหญ้าด้วยอะไรไหม
อ๋อไม่ต้อง
ครับ
เพราะกายสิทธิ์นี่เขาอิ่มทิพย์อยู่แล้วก็ไม่ต้องกินน่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะอธิษฐานก็เหมือนกับพระเครื่องพระพุทธรูปอ่ะแล้วเราจะต้องถวายอาหารบิณฑบาตท่านทุกวันหรือเปล่า
ครับผม
ใช่ไหมฮะ อย่างสมเด็จเนี่ยฮะเราก็เอามาแขวนติดตัวก็ กลางคืนก่อนนอนก็เก็บขึ้นหิ้งพระตอนเช้าก็อาราธนาขึ้นติดคอ ขึ้นคอไว้ใส่กระเป๋าไว้แล้วก็อาราธนาให้ท่าน
ครับ
คุ้มครองรักษาก็ลักษณะใช้อย่างเดียวกันแหละครับ
อาจารย์มีคาถาปลุกไหมวัวธนู
มีฮะมันก็ค่อนข้างจะยาว ก็อม โคโนวัวธนู
อาจารย์ช้าๆนิดนึงนะครับฟังนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้าสำหรับคนจะปลุกวัวธนูนะครับ นี่ คือถ้าจำได้ก็บริกรรมนะครับแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ อธิษฐานจิต ยังไงครับ
มันคือมันมีวิชาธรรมก็อิมัตตวาหัววัวธนูปนาชายเตและ อิมัตตวาตัววัวธนูปนาชายเตแล้วก็ทะลูปังอะไรศาสเนโต
ครับ
อะไรก็ต้องมีเบิกเนตรเบิกอะไร
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็อธิษฐานว่า วิญญาณวัวธนูเจ้าข้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง
ครับ
อยู่สังขาตังโลกังวิทูอยู่หรือไม่อยู่อยู่ ข้าขออัญเชิญวิญญาณวัวธนูจงมา สถิตในวัวธนูทองแดงและอัลปกานี้เดี๋ยวนี้ได้หรือไม่ได้สิแล้วก็มาคุ้มครองป้องกันบ้านช่องให้แคล้วคลาดจากโจรภัยอัคคีภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ช่วยทำมาค้าขายขายดีขายคล่องมีโชคมีลาภ
ครับ
นะ ได้จ้าพูดเองตอบเอง
อาจารย์ครับไอ้คาถาพูดเองเออเองเนี่ยหลายๆอย่างต้องมันเป็นมีความเป็นมาอย่างไงเมื่อพูดถึงนี้ครับอย่างเช่น แม่พระแม่ธรณีเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังเราต้องตอบว่าอยู่
ครับ
ยังไงมันมีความเป็นมายังไงครับ
คืองี้มันมีประสบการณ์ ว่า
ครับ
เคยมี ลูกศิษย์คนหนึ่ง
ครับ
เขาก็ เป็นผู้คุม
ครับ
ผู้คุมคุก
ครับ
เขาก็บอกว่า อาจารย์ ผมเคยเรียนวิชากับอาจารย์ไป คราวนี้ มีนักโทษคนหนึ่งเป็นเด็กอ่ะ
ครับ
เขาก็ก้มลงกราบผมประลกประลกก็บอกพ่อช่วยทีผมเถอะผมไม่อยากจะติดคุก
ครับ
ใช่ไหม เขาบอกว่า ข้าก็ จะทำยังไงข้าเป็นแค่ผู้คุม
ครับ
ใช่ไหม ก็เอางี้ดีกว่ากูก็เห็นใจมึงอ่ะแต่ไม่ก็สอนแม่พระธรณีเจ้าข้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง
ครับ
อยู่สังขาตังโลกังวิทู นะ ก็ ลูกไม่อยากจะติดคุกขอให้แม่ช่วยทีเถอะนะเขาบอกว่าได้จ้า
ครับ อ่า
แล้วก็กราบแม่พระธรณี อันนี้ ก็ปรากฏว่าวันนั้น เห็นเขามาไล่ผมฟังนะเขาบอกว่าป่าวุ่นจิ้นออกนั่งบัลลังก์
ครับ
เขาบอกว่าบังเอิญมันเกิดเหตุอาเพศ ไฟฟ้าในห้องพิจารณา ติดติดดับดับติดติดปุ๊บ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 ดับติดดับติด
ครับ
อันนี้ผู้พิพากษา ก็ เพราะว่าออกนั่งบัลลังก์สองคน
ครับ
แต่ผมไม่ได้ถามว่าศาลไหนนะ
ครับ
พอมองหน้ากันเสร็จเขาก็คงจะนึกว่ามันอาเพศอะไรไม่รู้ว่ามันจะจับผิดตัวแล้วอะไรไหมก็เลย ตัดปัญหาสั่งปล่อย
สั่งปล่อย
สั่งปล่อยเลยพิพากษาว่า ฟังไม่ได้ว่าเด็กกระทำความผิด
ครับ
ก็เลยสั่งปล่อย
ครับ
คือเขาว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจส่งมาและอัยการฟ้องมาเนี่ยว่า มันแย้งกันอยู่ยังไงก็ไม่รู้แล้วมาเกิดเหตุอาเพศอย่างนี้ด้วยและตัดสินใจก็ไม่อยากจะจำคุกคนที่ไม่มีความผิดเลย
ครับผม ครับ
ก็เลยก็สั่งยกฟ้องไง
ครับ
สั่งยกฟ้องไปเลยนะ ก็แล้วเขาก็มาไล่ผมฟัง
ครับ ถามเองตอบเอง
ครับ
เองมีหลายอย่างนะครับคาถาที่แบบว่า คาถาเกี่ยวกับถามเองตอบเองนะครับ
ครับครับมันก็มีเคล็ดเกล็ดเยอะฮะแม้กระทั่งจะซื้อที่ขายที่หรือว่าจะไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย <coughs> มันก็มีเคล็ดมีเคล็ดมีเคล็ด
ครับ ครับ
ก็มันเป็นวิชาเฉพาะอย่างเฉพาะทาง
ครับ ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่เกจิก็จะสอนให้เฉพาะพวกที่เป็นลูกศิษย์ ไม่ได้ไปเที่ยวออกอากาศบอกทั่วไป
จะสอนจะบอกเคล็ดไว้กับลูกศิษย์
เฉพาะลูกศิษย์
ที่มาศึกษาตั้งขันครูรับเป็นครู
ครับครับเพราะว่า
กัน
เดี๋ยวนี้ ลูกศิษย์ก็เยอะลูกสัตว์ก็มาก
ยังไงครับอาจารย์อธิบายให้ฟังนิดนึง
คือไอ้คำว่าลูกสัตว์มากนี่ไม่ใช่ว่าอาจารย์พูดเองนะ
ครับ
เพราะว่าเกจิในอดีตเช่นหลวงพ่อแย้มวัดสามงามเนี่ย
ครับผม
ผมก็เคยไปเรียนวิชาว่าหลวงพ่อเต๋นี่บารมีดีนะ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะก็บอกเออใช่ ลูกศิษย์ก็เยอะลูกสัตว์ก็มาก ผมหลวงพ่อลูกสัตว์คืออะไรเขาว่าไอ้พวกเนรคุณไงเขาเรียกลูกสัตว์
ครับ ครับผม
ไอ้ที่ดีๆเขาเรียกลูกศิษย์
ครับ
ลูกศิษย์ก็เยอะลูกสัตว์ก็มาก
ครับ
เพราะว่าผมบอกโอ้นึกว่ามีเฉพาะยุคปัจจุบันในยุคหลวงพ่อเต๋ก็มีแล้วก็ว่ามีทั้งลูกศิษย์กับลูกสัตว์
มีลูกศิษย์ลูกสัตว์ ครับ
ไอ้พวกที่จะเข้าไปกอบโกยอาจารย์แล้วก็ไม่ได้มีผลประโยชน์กับอาจารย์หรือไม่ได้สนับสนุนให้อาจารย์ มีชื่อเสียงหรือว่าดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็พวกที่ไม่ปรารถนาดีกับอาจารย์หวังผลประโยชน์ส่วนตัวโดยที่ทำอะไรที่บางอย่างที่มันไม่ถูกต้องอ่ะพวกนี้ก็จะเรียกลูกสัตว์
ครับ ครับ
ส่วนลูกศิษย์ที่ปฏิบัติครูบาอาจารย์ดีแล้วก็สำรวมใช่ไหมแล้วก็ช่วยอาจารย์จริงๆจังๆโดยไม่ได้หวัง
ครับ
ผลตอบแทนอะไรบางทีต้องการแค่เข้าไปเรียนวิชาเลยต้องเข้าไปกราบอาจารย์ผู้ทรงคุณทางนี้ใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกลูกศิษย์
ครับ
มีมานานแล้วฮะ ก็มีมาเป็นร้อยปีแล้ว
ครับผม
ครับ ไม่ใช่ลูกสัตว์เพิ่งมีในยุคนี้
อาจารย์ถ้าคนมาถ่ายเรียนที่นี่อาจารย์จะถ่ายทอดหรือสอนให้หมดไหม
ก็คืออันดับแรกเนี่ย เราก็ต้อง ดูหน่วยก้านก่อน
ว่าเขาจะได้ขนาดไหน
เพราะ ใช่อาจารย์นี่ดูโง่เฮงเป็นนะและอาจารย์ก็พยากรณ์
ครับ
ก็เป็นนักพยากรณ์คนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ตรงนี้เราก็จะมองออกว่าคนไหนควรจะให้ไม่ให้
ครับ
ก็สำเนียงสอภาษาอะไรสอสกุลเนี่ย
ครับผม
มันบอกอยู่แล้ว
ครับ นี่นะครับอาจารย์ครับวัวธนูของวัวธนูอาจารย์นี้ตัวละเท่าไหร่ครับ
อันนี้บูชาตัวหนึ่ง ก็ทองแดงนี่500อันปากกานี่600
ทองแดง500การปากก้า600นะครับ
อันปากกา
ก็คือใช้พกติดตัวได้เลย
พกติดตัวได้ครับ
นี่นะครับเข้าไปที่เพจ Facebook อาจารย์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับอาจารย์ครับเบอร์อาจารย์ตรงๆเลยเบอร์อะไรครับ ครับผม
081-899-0934
ครับผม ครับผมก็โทรมาอาจารย์จะรับโทรศัพท์เองเลยนะครับหรือเข้ามาที่ Facebook อันนี้นะครับ อาจารย์มานัสศิวาภิรมรัตน์นะครับก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ วัตถุมงคลของสำนักอาจารย์นะครับอาจารย์ครับของอาจารย์นี้มีวัตถุมงคลเยอะไหมครับหรือมีทุกอย่าง
อาจารย์เรียนมาเยอะนะ
ครับ
เรียนมาเยอะก็เรียกว่า มีจำนวนมากรับ
มากชนิด
มากชนิด
อาจารย์มากชนิดแล้วเอามือที่ไหนเขียนเอามือที่ไหนทำ
ท่านต้องอย่าลืมว่าผมลงมาตั้งแต่อายุ20กว่าตอนนี้ผม70กว่า
ครับ ครับ
50 ปี
ครับ
50 ปี 50 ปีนี้ครับ
อาจารย์ถามตรงๆครับผ้ายันนี่มีใครให้ใครช่วยเขียนไหมหรือเขียนเองหมด
เขียนเองหมดนะ
เขียนเองหมด
โอ้ลูกศิษย์มา บ้านเราเขียนก็ดีโขแล้วจะไปหวังพึ่งอะไรลูกศิษย์
ลูกศิษย์ไม่วานให้อาจารย์เขียนไปออกที่สำนักตัวเอง ก็ดีแล้ว
ก็ดีโขแล้ว
ครับผม
อย่าไปหวังว่าจะใช้ลูกศิษย์เลยไม่
ครับผม
พอเขาเป็นปุ๊บเขาก็อยากจะเป็นเท่าแก่เข้าใจไหม
ครับผม
หลงโจ้ก็อยากจะเป็นเท่าแก่
ครับ
เข้าใจนะ
ครับ
เราก็เข้าใจนะ
นี่นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นี่นะครับหรือเข้าไปใน Facebook ของอาจารย์นะครับก็มีวัตถุมงคลมากกว่าที่ผมออกไว้ในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ